จึงดูร,รักรักพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้งคือรักเห็นด่านผ่านมามนพูดจามีทักไม่ทายไม่รู้ว่าใครเหตุใดจึง น้ำค่ะเดี่ยซะหน่อยจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเอ้ขอบใจนะอืม,อม,อมน้ำอะไรเนี่ยหายแห้งได้ดีเลยนะหนูก็ไม่รู้ค่ะรู้แต่ว่าถ้าดื่มตอนเช้ามันจะช่วยหายแห้งได้ใช่หนูอยู่ที่นี่สักพักได้ไ้มคะคอรองอ๋อเอ ฉันว่าหนูน่าจะไปกลับบ้านไปหาพ่อแม่อ่ะนะป่านนี้คงจะเป็นห่วงแย่เลยนะ,ะหนูไม่กลับแต่หนูก็ไม่ควรออกมาอยู่บ้านผู้ชายแบบนี้นะ,ะรบกวนแค่ไม่กี่วันเองดิปรดนะคะแค่วันเดียวก็ยังดีนะคะอออจะยังไงดีล่ะเห็นสายตาแบบนี้แล้วมันปวดใจอ่อนไม่ได้อ่ะนะจะไม่แอบ,บดูหนูใช่ไหมรับรองไม่แอบดูแน่นอนอา ขอโทษนะที่พูดจาไม่ดีนะแต่หนูพักอยู่ด้วยสักพักแล้วกันขอบพระคุณมากค่ะแล้วหนูชื่ออะไรเหรอยูกิค่ะยูกิเหรอฉันคามิโนะอากิลานะยินดีที่ได้จากนะหนูนะค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะพี่คามิโนะเออหิวใช่ไหมล่ะงั้นรอรอเดี๋ยวนะน่ากินจังเป็นไรไป เด็กกเขาซิเดี๋ยวมันจะเย็นข้านะเดี๋ยวไม่อร่อยนะอร่อยมากงั้นก็เล่ๆกินซะเพื่อจะเห็นเด็กคนนี้ยิ่งไปครั้งแรกเลยนะดูๆแล้วก็น่ารักไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เด็กอย่าคิดมีดีไม่ลายกับเด็กซิค่มินอได้เวลาต้องขอบคุณพี่แล้วละค่ะไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้อง นั่นหนูจะทำอะไรอะขอบคุณพี่ไงคะไม่แค่พูดว่าขอบคุณก็พอแล้วต่อไปจะทำแบบนี้อีกเข้าใจไหมค่ะเฮ้ยผมใช้เวลาตอนทำงานค้นหาเด็กที่ถูกแจ้งหายออกจากบ้านไป <c oughs> แต่ก็ไม่พบข้อมูลเด็กคนไหนที่ตรงกับเธอเลยเธอก็มีน่าทีที่จะแปลกๆกลัวแม้กระทัง่งแต่เสียงทีกเข้ามือถือเลยและจากเสื้อผ <c oughs> ้าเธอก็ดู <c oughs> เหมือนว่าจะเป็นลูกคนที่มีฐานะพอสมควรเลยนะ หรือว่าผมควรจะแจ้งตำรวจดนีนะให้มันรับไปจัดการต่อน,นี้เดี๋ยวพี่เคอจะทำอะไรอะ่ะก็ขอบคุณที่พี่ช่วยดูแลหนูไงคะแต่ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ให้ทำแบบนี้ขอโทษค่ะแต่หนูมีแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะตอบแทนบุญคุณให้พี่ได้ เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะเธอกับผมก็ไม่ได้ดากการู้จักกันผมควรส่งเธอให้ตั้งรวจรับไปจัดก,การดีกว่านะหนขอโทษนะคะที่รบกวนพี่หนูจะไม่ขอรบกวนอีกแล้วค่ะผมควรส่งเธอไปเจอกับเรื่องที่โหดร้ายแบบเดิมอย่างนั้นเหรอแต่พี่ว่าหนูน่าจะมาพักอยู่ที่นี่ต่ออีกสักหน่อยจะดีกว่านะ<อ>ถ้าหนูอยากอยู่แล้วก็ ไม่เงินนเเลยะะคป็นไรหรอกเงินเดือนพี่ก็มากพอแล้วละ่ะที่เราจะได้มีอยู่กันด้วยกันสองคนอะนะข,ขอบคุณมากค่ะพี่ในที่สุดผมก็ได้รับเธอเข้ามายู่ด้วยกันเธอช่วยผมโดยการทำงานบ้านทั้งหมดรวมถึงดูแลเรื่องอาหารเธอค่อยๆปรับตัวและลดอาการหวาดกลัวลงไปทีละนิดทีละนิดเครื่องปู่มาให้อะนะทานนะ,ะนะอืม อืมอร่อยนะจริงเหรอคะตอนนี้นะะดูเธอมีความสุขยิ้มแย้มมากขึ้น เป็นไปไกลแสนไกลหัวใจฉันก็ลอยเลยไปถึงด้านดินถึงใดในใจ